กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ครอบครัวหรรษามหาสนุกในช่องครอบครัวหรรษาครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้อยๆนำเด้อครับ ครับสำหรับ EP นี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งนะครับของมายามบ้าน EP 2นะครับที่ ผมได้มีโอกาสมาเก็บภาพ บรรยากาศตอนเช้าที่บ้านเกิดนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมกลับมาแต่งงานนะครับเพิ่งมาแต่งงานในโซนนี้นะครับ ก็เลยได้ พอดีมาส่งลูกสาวนำนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องครับ ครับผมก็นี่แหละครับก็เป็น ดอกไม้นะครับ ในบรรยากาศเปียกหมอกยามเช้า กับบรรยากาศเปียกหมอกยามเช้าหมอกบางๆพี่น้อง เป็นหมอกบางๆนะครับยามเช้าบรรยากาศยามเช้า นี่สิรู้สึกดีตลอดนะครับคันได้กลับมาบ้านนะครับ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้หาได้หม้องเดียวคืออำเภอน้ำยืนนะครับ เป็นหมอกบางๆยามเช้าสวนบักลำไยพ่อใหญ่จักรนะครับ ที่เพิ่นบ่เกินปีใหม่ก็ได้เก็บผลผลิตนี่ นาข้าวปีนี้ของเพิ่นก็งามนะครับ พี่น้อง การนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็บ่ทออยู่บ้านเฮาครับ บรรยากาศ ความอุ่นใจและก็ความสำบายใจ อยู่ไสก็บ่ทอบ้านเฮาครับ ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนที่ไกลบ้านไกลซองเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆไปนำกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ